เดินไหลตามสโมมาหวังจะตีเข้าใส่ของชาร์เปอร์นะครับและระเบิดของจ็อบแจ๊บเนี่ยถ้าได้ระยะเมื่อไหร่มีโอกาสหาย3ครับ
เอาเลยฮะโยนไปลูกนี้โอ้โหแล้ววิธีโค้ง
โอ้ย
projectile ลูกนี้ลงมาตกกุ๊กกิ๊กเต็มข้อไปน็อกทางด้านแฮมซี่ไปก่อนหนึ่ง
โอ้ย และนี่มาซ้ำอีกหนึ่งลูกยังไงเจ็บจัดเลือดเหลือ9
โอ้โห เอาต้องนอนปั๊มยาไปก่อนตรงนี้โอ้โหแล้วโดนทุกสิ่งทุกอย่างที่มีตอนนี้เผาโอ้โห
โอ้โห
หมดจดฮะลูกนี้ของด้านเอชบุรีครับส่งด้านชัปเปอร์สปอร์จากเกมไปลำดับที่9และอินไซด์
ตรงนี้อินไซด์ยังคงดักรออยู่มุมเดิมระเบิดเหลืออีก2ลูกนะครับง้างมาอีก1เม็ดหน่วงเวลาไว้และปาสุ่มๆไปก่อน
เอาเลยฮะ มันกระเด้งตกไปหาไหมแล้วโดนด้วยเว้ยฟุกกี้เอาเลยฮะถ้าโค้งแต่ต่อนี่บอกเลยว่ามีปัญหาเหมือนกันน็อกไม่น็อกยังไงมาแล้วเรียบ้ร้อยน็อกจนได้ฮะเพราะว่าลูกแรกไปวัดระยะไว้แล้ว
โอ้ย โอ ย โอ้โหลูกแรกไม่เป็นไรลูกต่อไปเรียบ
ไอโกสิครับไปทางด้านสแคปปี้ก่อนได้ด้านขวามานิวเดนเจเอ็กถือแฟลกแกเนตโยนลงไปด้านหน้าโอ้โหแล้วในหลุมยืนเรียงกัน3คนยังไงกันต่อขึ้นมาป่าต่อได้ไอโกสิได้แซกแซกไปอีกหนึ่ง
โอ้โห ใช่แล้วตรงนี้เดินหน้าเข้าใส่กดมายังไงยังไม่ได้ครับถอยกลับมาแต่ว่าได้คืนมาแล้วเรียบร้อยช่วยกันยิงเก็บไปหมดเลยฮะรับธีรทรไฟได้ไป
กันแล้วเหมือนจ๊อบแจ๊บจะเห็นแล้วจ๊อบแจ๊บจะเห็นแล้วไปก็บอกปืนโผล่หรือเปล่าแล้วตรงนี้ขาวต่อขาวต่อแล้วซ้ายมาป่าต่อเรียบร้อยจ๊อบแจ๊บโดนยิงไปติดหัวแล้วเอามาป่าต่อชุด2มาแล้วน้องตะคีไปเหลือไงต่อทางด้านซ้ายแล้วเป็นลูกซอง
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหย โอ้ย
ดักสุดอยู่แล้วแบบนี้
ต้องฮะอุ้ยตรงนี้เข้าบ้านมาจ้าเอตัวเองไหม
เฮ้ย
แงไปก่อนหนึ่งได้ไป 2ก่อนแล้ว 3โอ้โห้เกือบไปตรงนี้ชิกซิ่งฮะ
ปะ โปะ โอ ย
ยังมาช่วย
โอ้ย
save เพื่อนไว้ได้ตาลไปแบบเนียนๆแล้วมุมนี้โอโนด้าไม่เห็นด้วยไม่เห็นซะด้วยถ้าลุกขึ้นมาสเปรย์เนี่ยน็อกแน่นอนยังไงเดินต่อ
เฮ้ย เอ้ย เอ้ย ระเบิด ระเบิดระเบิด ไปแล้วครับแล้วเจ็บๆอยู่ด้วยครับผมยังไงตู้ไปเต็มๆมาตรงนี้เอาละน็อกเสร็จปุ๊บยัดไฟต่อจะเอาคิวนี้เพื่อ
โอ้ ย
confirm นะครับแล้วไปเผาโดนชิกซิ่งแทนโอ้โหระเบิดไปอีกหนึ่งครับชิกซิ่งน็อกไหมน็อกไหมน็อกด้วยเอาละสิคนสุดท้ายเปิดมาลูกซองลูกซองสามารถช่วยชีวิตได้หรือเปล่ายังไงโฟมา1ที44โฟมาอีกทีหนึ่งไหมมีแสงอัดข้างหน้าไปตีน้อยวิ่งไถมาแล้วเก็บ3โอ้ย
อ้า ว เฮ้ย โอ้โห โอ้ my god จะลงมาเก็บเลยไหมหรือว่าจะชุบกันก่อนแล้วลงมาแล้วค่อยๆแง้มาจ้าเอ๋แล้วปาดเข้าให้เรียบร้อยนี่ฮะซามะอยากเห็นก็เลยส่งกระสุนเข้าไปที่เบ้าตากันก่อนตรงนี้
เฮ้ย โอ้ย เห็นเต็มตาครับแล้วก็ไม่น่าจะไม่ได้เห็นอะไรอีกแล้วถูกทำจากเกมไปครับและคนสุดท้ายมาแล้วครับโอ้โหยังไงอะโดนสวนเข้าหัวไปอีกหนึ่งสายชุบขึ้นมาครับหายไปอีกแล้ว
วิ โอ้โห แล้วเลออนคิวกำลังจะวิ่งลงมาไถแปะแฟดลงไปก่อนขาวจัวจัวสองลงไปขาวคู่แบบนี้เดินไถไปก่อนหนึ่งแล้วได้ไปสองเลยอย่างสวยๆ
โอ้โห โอ้ถือว่าเล่นดีจัดหนึ่งส่วนจูนิโอครับระเบิดลอยไปปุ๊บตะกี้ยิงให้ต่อแล้วโดนสวนกลับมาโรเซต
โอ้โห
JR ครับผมโรเซตขอ 2เลยแล้วกันโอ้โหเขาเล็งเป้าเดียวไงเราเลยเล็ง2คนที่เล็งเป้าเดียวเลย
เอ้ย โอ้ ก็คือมา10กีแปะแฟดไปด้านหน้าพยายามซื้อเวลาไว้ตอนนี้ขาวสุดๆขาวจัดๆแต่ว่าโดนระเบิดเลเจอร์เอ็กไปอีกหนึ่งแล้วปาสวนไปแล้วขึ้นมาปาต่อเอ็กก็สิทธิ์น็อกด้านซามาไปแล้วเรียบร้อยเก็บเหมาหม้ดเลยครับตรงนี้ส่งกากินังจบไปลำดับที่6
โอ Double kill ไปขึ้น9 kill เหมือนกันสำหรับTHEERATHON FIVEครับมาดีหนึ่ง
ออกซิซี่ไปหนึ่งเอาเท่ากับเหลือ2คนดาวแมนครับซื้อพื้นที่กันไว้พยายามยิงไว้ทางด้านขวาด้านหน้านี่มีเรอีแล้วเห็นแล้วด้วยลูกนี้ต้นอูชนไปโค้งเรียบร้อยเลยพ้อดีคำแล้วเซตตัวค้ำหลบทันไหมหลบทันแล้วด้านหน้ามาเห็นในด้านบานาน่าวันปาแฟดสูงขึ้นมาแต่ว่าด้านไอเงี้ยตัดสินใจถอยกลับมากับเพราะตัวเองขาวแล้วขึ้นมาปาต่อเอาแล้วขึ้นมาปาต่อปาดฟรีเรียบร้อยเลยน็อกไปบานาน่าวันไปเททางด้านบีซิเกอร์คืนได้ด้วย
โอ้ เฮ้ยโอ ย ใช่ฮะแล้วบอสเซนส่องมาเห็นเต็มๆนะครับพยายามจะวิ่งฉีกซ้ายโอ้โหแล้วเข้าทุกเม็ดเข้าทุกเม็ดตรงนี้โอ้โห6ไอ
อุ้ย
อย่างคมเลยนะส่ง